เริ่มที่หนังสือท่องเที่ยวก่อนที่ travelemag.com เว็บไซต์ที่ดูเรียบง่ายแต่ทันสมัย เข้าไปถึงหน้าแรกสามารถคลิกดาวน์โหลด e-magazine ได้ทันที โดยมีให้ผู้ใช้เลือกดาวน์โหลดได้ 2 เวอร์ชันคือสำหรับ Windows และสำหรับ Macintosh คลิกขวาดาวน์โหลดและรอสักครู่ เมื่อได้ไฟล์ที่มีนามสกุล .exe มาแล้ว ดับเบิลคลิกเพื่อเปิดอ่านหนังสือได้เลย ภายในหนังสือจะดูไม่ต่างจากหนังสือทั่วไปที่โดดเด่นคือความคมชัดและสีสันของรูปภาพที่ไม่ต้องผ่านกระบวนการพิมพ์ทำให้ได้คุณภาพแบบดิจิตอลข้อดีอีกข้อคือบางหน้าลองคลิกที่ More จะมีข้อมูลเพิ่มเติมให้อ่านได้อีกด้วย อีกเล่ม thegolfemag.com Community เล็กๆ ของคนรักกีฬากอล์ฟใช้การผสมผสานของภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวของคลิปวิดีโอ มาจัดวางรวมในนิตยสารทำให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น เราสามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆ เพิ่มเติมนอกเหนือจากบทความซึ่งถือว่าใช้คุณสมบัติ Interactive ได้เหมาะสม ส่วนถ้าใครที่ชื่นชอบการถ่ายภาพ คลิกไปที่ thdmax.com ที่นี่ทำมาได้ยาวนานต่อเนื่อง โดยเล่มล่าสุดเป็นเล่มที่ 30 แล้ว ก่อนดาวน์โหลดจะต้องสมัครสมาชิกในเว็บบอร์ดก่อน เมื่อสมัครแล้วก็สามารถดาวน์โหลดได้ฟรี เล่มสุดท้ายไปดูกันที่ thaigazine.com นิตยสารที่ชื่อว่า Display Magazine ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับการออกแบบงานศิลปะและงานดีไซน์ร่วมสมัย เล่มล่าสุดเป็นเล่มที่ 35 ซึ่งถือได้ว่าผู้จัดทำมีฝีไม้ลายมือในการออกแบบหนังสือมากพอสมควร หนังสือเล่มนี้จึงออกแบบได้ลงตัว สมกับเป็นหนังสือด้านการออกแบบ ชอบเนื้อหาแบบไหนก็คลิกเข้าไปดาวน์โหลดมาอ่านได้ฟรีทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าใครได้สัมผัสทั้งการออกแบบทั้งเนื้อหาและความเร็วในการตอบสนองเมื่อคลิกบน e-magazine แล้ว อาจจะรู้สึกเพลิดเพลินจนลืมอินเทอร์เน็ตไปเลยก็เป็นได้